อัปเดตข่าวลิซ่ากันค่ะทุกคนก่อนเข้าเรื่องนะคะ ขอพูดสโลแกนของช่องสักเล็กน้อยนะคะ ช่อง Carnoondays มีช่องเดียวไม่มีช่องสำรองนะคะ ผู้ติดตามมากกว่า สามหมื่น คนค่ะ ส่วนอีช่องปลอมนะคะ ที่พยายามทำทุกอย่างเหมือนเรา ทุกคนได้โปรดไปกดรายงานมาด่วนๆเลยค่ะ มันเอาคลิปแล้วก็หน้าของเราไปแอบอ้างนะคะนำเนื้อหาที่เราหามาเนี่ยไปแปลงเป็นเสียง เอ ไอ อีกทีนึงนะคะ เราจะประจานแม่งทุกคลิปเลยนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะลิลลี่ ตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะคะลิซ่าออกงานอีเวนต์ใหญ่ของ Bvlgari ค่ะสำหรับงานเปิดตัวเครื่องเพชรฮัลหลูฮัลหลาเวอร์วังอย่างโพลีโคมานะคะลุคของลิซ่านั้นนะคะ ฉันกรี๊ดคนเดียวตอนตีหนึ่งค่ะคุณนาลิซ่ามาด้วย outfit สุดมหึมามหาเศรษฐินีสุดๆเลยนะคะ คุณหญิงคุณนายต้องแพ้ คุณหญิงคุณนายต้องชิดซ้ายเลยนะคะ โฟกัสชุดแอะโฟกัสเครื่องเพชรแอะละสายตากับทรงผมมินิมอลไม่ได้เลยนะคะ ใช่ค่ะฟังไม่ผิดค่ะ ไม่ใช่มินิมอลค่ะ แต่มันคือมินิมอลนะคะ อะไรใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ โคตรจะชอบทรงผมนี้เลยนะคะ จะบอกว่ามันมีคนแซวว่าแบบเฮ้ยเหมือนแม่แอนในงาน Met Gala เลยนะเมื่อปีก่อนนะคะ No play safe สุดๆค่ะทุกคน บางคนบอกว่าเข้าไม่ถึงนะคะ จริงๆแล้วมันสวยมากนะ ทุกคนดูข้างหลังก็สวยค่ะ ข้างหน้าก็สวยนะ และเดรสนะคะที่ลิซ่าใส่มาในค่ำคืนนี้ สง่าหรูหรามาจากครีกอร์จาโบเตียนค่ะทุกคน เป็นดีไซเนอร์ชาวเลบานอนเชื้อสายอาร์เมเนียนนะคะ ที่มีชื่อเสียงในวงการแฟชั่นระดับโลก ในเฉพาะด้านชุดแต่งงานและแฟชั่นชั้นสูงโอกูตูนั่นเองค่ะ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมอาร์เมเนียและเลบานอนค่ะ ผสมผสานกับความงามแบบคลาสสิกและสมัยใหม่ ผลงานของเขานะคะ มักมีโครงสร้างที่ซับซ้อนและมีการตกแต่งที่วิจิตรบรรจงค่ะ โดยแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ระดับตัวแม่อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือเปียนกาโจปราค่ะ วันนี้คุณแม่มาในลุค so soft นะ เน้นแพง glam ทักทายกับลิซ่าตามประสาคนดังระดับโลกเขาคุยกันค่ะ คอซีรีส์ The White Lotus แหละ หลังจากจบซีรีส์ปุ๊บกดติดตามลิซ่าทันทีเลยนะคะ และขอสลับโหมดมาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดนะคะ Gold Derby รายงานว่า เอช บี โอ เตรียมส่ง The White Lotus ซีซั่นสาม เข้าชิงรางวัล Emmy Award ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถึง สามสิบเก้า สาขาเลยนะคะ รวมถึงรางวัลซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยม และมีนักแสดงถึง ยี่สิบเอ็ด คนที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิง ทางด้านนักแสดงหญิงนะคะ มีผู้ถูกเสนอชื่อในสาขาสมทบหญิงยอดเยี่ยมถึง สิบ คนด้วยกันค่ะ และหนึ่งในสิบก็คือ lalisa มโนบาลหรือ lalisa blackpink รับบทธิดาพรมุกสอนศิลป์ถูกเสนอชื่อสาขานักแสดงหญิงสมทบยอดเยี่ยม ซึ่งชื่อของลิซ่านะคะอยู่อันดับที่สี่ค่ะ แค่นี้ก็ดีมากๆแล้วนะคะทุกคน ขอให้ลิซ่าเนี่ยได้ไปงานประกาศรางวัลเอมมี่ด้วยเถิด โดยในซีซั่นนี้นะคะ The White Lotus เนี่ยยังคงยึดแนวทางเดิมนะคะ ก็คือไม่เสนอใครเข้าชิงในสาขานำค่ะ เพราะถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีลักษณะเป็นการแสดง Ensemble อย่างแท้จริง และ Ensemble มันคืออะหยังคะพี่ สำหรับวงการแสดงนะคะ หมายความถึงเป็นซีรีส์ที่ไม่มีตัวนำชัดเจนค่ะทุกคน แต่ทุกตัวละครของซีรีส์ The White Lotus มีความสำคัญและส่งผลต่อเรื่องราวโดยรวมของเรื่องทั้งหมดค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่บอกว่าตัวละครมุกไม่มีก็ได้คือไปขี้ค่ะ มุกเกี่ยวเนื่องกับไก่ต๊อก มุกคือแรงผลักดันที่ทำให้ไก่ต๊อกเนี่ยลุกขึ้นมาสู้นะคะ เพื่ออนาคตตัวเองแล้วก็ตัวยายมุกด้วยนะคะ ดังนั้นจะขาดใครไปไม่ได้ค่ะ มันเกี่ยวโยงกันไปหมดเลยนะคะ เก็ตหรือยังยายคนไม่ฉลาด และจากข้อมูลใน สอง ซีซั่นก่อนหน้านี้นะคะ The White Lotus เนี่ยกวาดรางวัลเอมมี่ไปแล้วถึง สิบห้า รางวัลด้วยกันค่ะทุกคน จากการเข้าชิงทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้งนะคะ โดยผู้กำกับนักเขียนไมค์ไวท์นะคะ คว้าไปทั้งหมด สาม รางวัลค่ะ ในซีซั่นแรกนะคะ รวมถึงซีรีส์ limited ยอดเยี่ยมด้วย ทุกคนได้โปรดมาส่งแรงอธิษฐานร่วมกันนะคะ ให้ลิซ่าเนี่ยได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลเอมมี่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพราะเหมือนว่ามันจะตรงกับงานของวงด้วยหรือเปล่า ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเลยนะคะ ก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นความน่ายินดีของลิซ่าแล้วก็พวกเราชาวลิลลี่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนนะคะ ที่มีช่องเดียวนะคะ ไม่มีช่องสำรองค่ะ ช่องอื่นมันเป็นช่องปลอมได้โปรดไปกดรายงานมาด่วนๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนละกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ